หมึกเป็นสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดในโลกที่สามารถพรางตัวได้ด้วยการเปลี่ยนสีลำตัวได้อย่างรวดเร็วคล้ายกับสีของหลอดนีออนเนื่องจากเซลล์บนผิวหนังของหมึกที่เรียกว่า โครมาโตโพรมซึ่งอยู่ด้านบนของลำตัวมีมากกว่าด้านข้างด้านในมีเม็ดสีเมื่อกล้ามเนื้อหดตัวก็จะดึงผนังของเซลล์เหล่านี้ให้ขยายใหญ่ขึ้นจึงทำให้สีสันของหมึกนั้นสามารถที่จะแปรเปลี่ยนไปมาได้ ซึ่งการเปลี่ยนสีของหมึกนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อการพรางตัวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหากยังแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ได้อีกด้วยในกลุ่มของหมึกกระดองในเวลากลางวันอาจจะซุ่มซ่อนตัวเองเพื่อพักผ่อนด้วยการใช้ท่อพ่นน้ำที่เรียกว่า ฟันเนล พ่นพื้นทรายให้เป็นแอ่ง แล้วซุกซ่อนตัวไว้ใต้พื้นทรายนั้นนอกจากนี้แล้วหมึกยังมีสารเคมีชนิดพิเศษที่ไม่เหมือนกับสัตว์ชนิดไหนในโลกอีกด้วยนั่นคือน้ำหมึกซึ่งเป็นที่มาในภาษาไทยก็คือน้ำหมึกในหมึกนั้นมีไว้เพื่อการป้องกันตัวและหลบหลีกจากศัตรูเช่นปลาขนาดใหญ่และสัตว์ทะเลที่กินเนื้อชนิดอื่นๆเช่นแมวน้ำหรือโลมาที่กินหมึกเป็นอาหาร น้ำหมึกของปลาหมึกนั้นที่แท้จริงเป็นเมือกที่มีสารแขวนลอยสีดำเป็นจำนวนมาก และมีลักษณะเป็นของเหลวที่ฟุ้งกระจายในน้ำได้เป็นอย่างดีซึ่งในน้ำหมึกนั้นมีสารเคมีที่ออกฤทธิ์เป็นด่างจะทำให้ปลาที่ล่าหมึกเกิดอาการมึนชาไปได้ชั่วขณะประกอบกับหมึกใช้เป็นม่านควันดำเพื่อกำบังตัวหนีไปได้ด้วยหมึกนั้นก็จะพ่นน้ำหมึกออกมาจากท่อเดียวกับที่ใช้ในการพ่นน้ำหนวดหมึกนั้นนอกจากที่จะใช้จับเหยื่อแล้วยังใช้เพื่อข่มขู่และต่อสู้อีกด้วยเมื่อหมึกชูหนวดคู่หน้าที่ยาวกว่าหนวดอื่นหมายความว่ามันพร้อมที่จะสู้ซึ่งหมึกโดยชนิดเฉพาะตัวผู้ก็จะต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวเมียและปกป้องอาณาเขตการหากินสมองและการมองเห็นของหมึกนั้นวิวัฒนาการมาดีที่สุดในบรรดาสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมด ระบบประสาทเมื่อเทียบกับมนุษย์แล้วถือว่าดีมากกว่าถึง50เท่าหมึกเมื่อล่าเหยื่อจะเริ่มต้นด้วยการจ้องเหยื่อก่อนและกะระยะให้พอดีที่จะจู่โจมเข้าใส่ซึ่งหมึกจะใช้หนวดที่แข็งแรงมัดรัดเหยื่อไว้ก่อนที่ใช้ขากรรไกรที่แข็งแรงและคมปากที่เหมือนนกแก้วฉีกกัดเหยื่อนอกจากนี้ในน้ำลายของหมึกยังมีสารเคมีที่เรียกว่าเซพาโลโตซินซึ่งมีเฉพาะในกลุ่มหมึกยักษ์และหมึกกระดองเท่านั้นซึ่งจะส่งผลต่อระบบประสาทในสัตว์จำพวกกุ้งเท่านั้นเพื่อให้ตกเป็นอาหารตามธรรมชาติของหมึกแต่ทว่าในหมึกน้ำลึกบางชนิดจะไม่มีน้ำหมึกที่ว่านี้นอกจากนี้แล้วหมึกในสกุลของหมึกสายวงสีน้ำเงินซึ่งเป็นหมึกในกลุ่มของหมึกยักษ์หรือหมึกสายเป็นหมึกที่มีขนาดเล็กกว่าแต่ทว่าในน้ำลายนั้นมีพิษที่รุนแรงมากเทียบกับพิษของงูถึง20เท่าเลยทีเดียวโดยมากแล้วหมึกจะใช้เวลากลางคืนในการออกหาอาหารส่วนกลางวันนั้นใช้สำหรับการพักผ่อนนอนหลับหมึกทุกชนิดเป็นสัตว์กินเนื้อและออกล่าเหยื่อที่เป็นสัตว์น้ำชนิดต่างๆเป็นอาหารไม่เว้นแม้กระทั่งหมึกด้วยกันเองหมึกส่วนมากจะมีอายุขัยโดยเฉลี่ยประมาณ4ปีอย่างหมึกกระดองจะมีอายุราว240วัน หมึกถือเป็นสัตว์ที่มีการเจริญเติบโตเร็วมากเมื่ออายุถึง3เดือนก็สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้หมึกมักจะจับคู่เป็นคู่ๆโดยในหมึกกระดองตัวผู้นั้นจะมีถุงสเปิร์ม ซึ่งตัวผู้จะใช้หนวดดึงสเปิร์มแล้วก็ให้ตัวเมียบริเวณรอบปาก ในขณะที่หมึกกล้วยก็จะทิ้งไว้ข้างลำตัว หมึกจะวางไข่ในโพรงหรือติดกับวัสดุต่างๆใต้น้ำเช่นหินหรือปะการัง เมื่อฟักเป็นตัวแล้วหมึกในวัยเล็กจะมีรูปร่าง เหมือนตัวเต็มวัยทุกประการ หมึกตัวเมียในกลุ่มหมึกกระดองเมื่อวางไข่แล้วน้ำหนักจะค่อยๆลดลงและตายไปในที่สุด ขณะที่หมึกยักษ์ตัวเมียจะดูแลไข่และดูแลลูกจนกระทั่งฟักออกมาเป็นตัว หมึกเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว มีหนวดรอบปากประมาณ 4-5 คู่ ซึ่งบนหนวดก็จะมีปุ่ม สำหรับดูด เรียงเป็นแถว มีหน้าที่จับป้อนเหยื่อเข้าปาก หมึกเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในไฟลัมมอลลัสกาชั้นเซฟาโลพอด ซึ่งเป็นชั้นของสัตว์ที่มีลำตัวอ่อนนิ่ม หมึกส่วนใหญ่นั้นมีกระดูกหรือว่าเปลือกอยู่ภายในเพื่อใช้ประโยชน์ในการ พยุงร่างกาย ซึ่งเรียกว่าลิ้นทะเล แม้ว่าบางชนิดจะไม่มีกระดูกแต่ก็มีกระดูกอ่อนทดแทนในการพยุงโครงสร้างของร่างกาย หมึกมีความสำคัญต่อมนุษย์ในการ ใช้เป็นอาหารมาช้านานในแทบทุกวัฒนธรรม หมึกเป็นสัตว์ทะเลที่ใช้ในการปรุงอาหารสามารถปรุงได้ทั้งสดและตากแห้ง เช่นในอาหารไทยก็จะมีหมึกผัดกะเพราหรือปลาหมึกย่างเป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังใช้ทำเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะลิ้นทะเลซึ่งมีแคลเซียมเป็นจำนวนมาก จึงนิยมให้นกหรือว่าสัตว์ปีกกินเพื่อเพิ่มแคลเซียมในร่างกาย การเคลื่อนที่ของหมึกจะใช้วิธีขับน้ำจากบริเวณส่วนในลำตัวผ่านออกทางท่อที่อยู่ใกล้ๆหัว จึงทำให้เกิดแรง ดันที่พยุงตัวไปข้างหน้า ขณะที่เคลื่อนที่จะลู่หนวดตัวเองไว้ เพื่อไม่ให้ต้านน้ำ นอกจากนี้แล้วหมึกยังมีอวัยวะที่ใช้ในการพยุงตัวที่เรียกว่าสตาโตซิสซึ่งมีหลักการทำงานเหมือนกับแท่งกระดูกในหูของมนุษย์ที่ช่วยในการทรงตัว จึงช่วยให้หมึกสามารถที่จะพุ่งไปในทิศทางต่างๆได้ทั้งขึ้นและลง นอกจากนี้แล้วยังมีสิ่งที่คล้ายกับกระดูกอ่อน อยู่ในระหว่างเซลล์ประสาทแบบขน ซึ่งในกลุ่มหมึกกล้วยก็จะมีอวัยวะส่วนนี้วิวัฒนาการถึงขีดสุดหมึกจะมีจังหวะการยืดหดตัวของผนังลำตัวที่จะกระตุ้นการดูดน้ำเข้าและขับน้ำออก น้ำที่มีออกซิเจนจะให้ไหลผ่านเหงือกตลอดเวลาโดยการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อลำตัวช่องตัวและลิ้นปิดเปิด มีการทดลองพวกหมึกกระดองในสกุลซีเฟียในสภาวะปกติจะมีอัตราการหายใจเข้า 55 ครั้งต่อนาที การหายใจจะเพิ่มขึ้นเมื่อถูกกระตุ้น หรือระหว่างการเคลื่อนที่ก็จะมีการยืดหดตัวอย่างรุนแรง